ตอนนี้ก็ค่ำๆแล้ว สวัสดีครับอยู่กับ X นะครับเซลล์บ้านนอกนะครับผมเลิกงานมาก็อยู่ไร่อยู่นานะครับ บรรยากาศเขียวๆ เดี๋ยวจะพาไปชมกระท่อม2ชั้นนะครับอยู่ทุ่งนานะครับ เป็นโครงสร้างเหล็กนะครับ รอบด้านก็อยู่กลางทุ่งนา ถือว่าทำ ใครอยากทำอยู่ทุ่งนาก็บรรยากาศดีนะครับขนาด ใหญ่นะครับขนาดใหญ่ เด็กๆเขาเล่นอยู่
ไม่จบอยู่ไหนนอกแค
กระท่อม2ชั้นก็เป็นโครงสร้างเหล็กนะครับข้างบนจะเป็นหญ้าคาเนาะ ความกว้างข้างล่างนะครับ ฐานล่างก็4 เมตรคูณ4 เมตรนะครับผม ข้างบนก็ ถือว่ากว้างเลยนะครับ ข้างบน 3.5 เมตรนะครับผม
เหรอ
3.5 เมตร
ไฮสวัสดีค่ะมีลูกค่ะลูกบ้างไหม
<laughs> บรรยากาศดีเด็กๆเล่น
เออไม่ขาดงาน
ฟังเสียงกบเสียงเขียด
ฐานะนู่นนี่นั่นมาเขาก็ตั้งเอกสารกับพี่สาวพี่ว่า อะไรเขาไม่ได้บอกไปเหรอทำไมเขาพูดไม่ทันนู่นนี่นั่นพี่สาวพี่กับลูกพี่ลูกน้องอ่ะแกรู้แล้วพ่อพี่น่ะสั่งแบบบอกว่าบอกแม่ด้วยได้พรุ่งนี้เตรียมตัวแต่8 โมงเช้า
หาเหยื่อนะครับ ไส้เดือนนานี่แหละครับ ของดีเลย นี่ไง เหนียวเหนียวเลยนะครับ
ดูนะครับ เดี๋ยวโทรศัพท์พัง
<laughs> โอ้ย ไส้เดือนนาโอ้นี่ดวง โอ้ย ยุบยิบยุบยิบ นะ เราได้เหยื่อแล้วนะครับเดี๋ยวไปใส่เบ็ดกัน ไส้เดือนนา เผื่อได้ตัวใหญ่
แบ่งก่อนครับ
ได้ปลาไหลก็ดีนะเนี่ย
อุ้ย ลงไป
ไปอีกหนึ่งที่
มาเลยครับ เหยื่อมีน้อยครับแบ่งกัน
อีกฝั่งหนึ่ง
มีประมาณ30 คัน
ก็เรียกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว <laughs> อุ้ย
เป็นปลาบอก ได้พี่เคยมาปักแล้วบอก
เคยครับ บ่อย เนาะ อีกเดิน แบ่งครับว่ามัน ประเด็นมีน้อยครับ
ภารกิจใส่เบ็ดเรียบร้อยนะครับตอนนี้เรากลับมาที่ศาลา ตอนนี้ก็ค่ำๆแล้วเปิดไฟ สวยเลยนะครับศาลาสองชั้น ศาลาสองชั้น อยู่ทุ่งนา ยามเย็นๆบรรยากาศดีครับ เด็กๆเล่นชิงช้าข้างล่าง เดี๋ยวเราไปดูผลงานครับว่าจะได้ปลาหรือเปล่าเนาะ ปักเบ็ดเรียบร้อย บรรยากาศยามเย็น เสียงกบเขียดร้อง